ช่างมาทางนี้เขาเฮ็ดหยังกันเนาะ อยากรู้จังเลยอ่ะ อยากรู้ต้องไป มาเบิ่งก่อนเขาเฮ็ดหยังกันนะคะ เนี่ยมาดามMeuangphoux ฮะ เพิ่นพากันเฮ็ดหยัง อือหือ ตามมาฮอดนี่เพิ่นเฮ็ดหยังกันคะนี่ขุดมันบ่ อ๋อมันโอ้ลุงเพิ่นหนูตามลุงมา อันนี้ทางเข้าหมู่บ้านเนาะโอ้ค่ะคนมัน ค่ะ ตัดก่อนแล้วก็เฮาก็จังขุดบ่คะ อ๋อค่ะ อันนั้น ไปก่อน โอ้ยมีทางไปโอ้บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นไปทางนี้เนาะ โอ้ ตีรถยากแล้วบัดนี้ <laughs> ตีรถกลับยากนิดหนึ่งนะคะ โอ้ พาไปเบิ่ง บ้านช่างนะคะ ทางกลับบ้าน ช่างทำสำนักสงฆ์นะคะโอ้โอ้โอ้ ตีลกาลงนี่ซะข่อย ทางกลับบ้านเพิ่นนะคะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เป็นทางไปให้ไปนานะคะอุ้ยระวังเด้อปุกปักปุกปักเลยนี่ ล่มง่ายมากเลยนะคะ อ่ะ มีทางออกอยู่บ่นี่ เอ้าจะเจือนะ ข่อยก็ไปตามเพิ่นมีทางออกบ่นี่ เบิ่งนะคะถ้าบ่มีทางออกนี่ตีกลับนะคะ อ้าว มีทางออกบ่นี่บัด อ้าว ตามค่ะ มันมีทางออกด้วยนี่ ฮะ
มีนะมีนะ
มีเนาะ
เออทะลุไปหมดหมดทาง
โอ้ มันมีหมาพร้อม โอ้ คุณลุงเพิ่นก็ถีบจักรยานมานะคะ ไปเฮ็ดงานอยู่วัดนะคะ พอดีแล้วนั่นน่ะน้องหมาก็มีนั่น โอ้โห อันนี้บ้านช่างบะ
แล้วผมก็มาฮอดที่จะเข้ามาทางนี้
อ๋อมันมีทางออกอยู่หรอวะ
มีละวะไปนี่
นี่นะ
เนี่ย
ทะลุทางอันนี้ทะลุทางใหญ่
อ่าทะลุทางเลยสัน
โอ้ยคือมาพี่
บ่โอ้หนูเห็นลุงมาทางนี้ก็เลยมานำ บ้านคุณช่างนะคะ อันเนาะแม่ ยังไงเห็นน้องมาแล้วสวัสดีค่ะ แน่ทะลุนี่เลยหนู
ไป
นี่น้องม้าลายขนาดเลย
ไปใส่ละ
อ๋อมาตามช่างนะคะ พอดีเพิ่นมาหนูก็เลยมานำพอดีนั้น
ไล่
เรียกน้องมาพอดี
โอ
นี่
้
เรียกน้องมาเลย
มากินข้าวมาเจ๊
จ้า
บ่แม่นมาดามท่านบ่เนี่ย
ใช่ค่ะ
มาดามพูกันเนาะ
เออมาดามเมืองโพ
ใช่ค่ะ แม่แล้วค่ะนี่เนาะ
เออเฮ็ดติดตามอยู่นำเน็ตอยู่ได้ล่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ อีหยังอีกเนาะน้องนะ
หากันเลยหนึ่ง
มาเนี่ยหนูกินข้าว
น้อง
โอ้แล้วเราบ่ได้เฮ็ดเฮือนน่ะนะ
เดี๋ยวยังจะไปครับ
ใครมีมีแนวอันนั้นบ่ค่ะ
ไม่จะไปอีกอยู่
ยายตุ๊กมีถ้วยให้มา
มีแนว ห้องเพิ่นบ่
กินอยู่บ่อีหยัง
อีหยัง หนูสิเลี้ยงอาหารน้องหมาค่ะ
เดี๋ยวขอถ้วยก็บ่ได้เอาเกลือมาเมื่อเช้านี่
มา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  กินข้าว
ค่ะ
มาดามเอ้ยเออ
เนี่ยหนู
ค่ะ
เนาะ
เลี้ยงน้องหมาเนาะ
มามา
<laughs> ค่ะ อัลโหลน่ารักจังเลยพ่ะน่ะ
เออพี่มันล้างผ้าคนที่เข้าพี่พูดมา
ถ้วยมาใส่ให้มา
เออน่ารักจังเลยนี่
ทีวีผมได้
ตัวขาวๆ
เออ
เออกิบข้าวกันอย่างเดียวค่ะ
ผู้ใดเจ้าได้อืม
มันกิน ปิ้งปลาครับ
อ๋อปิ้งปลาเนาะโอ้
อืม
กินปลามีมัดเลยงามเลยโอ้
พอดีเลย ย่างแซ่บ ฮะ
ระวังหัวได้นี่
ดังหัว
หัวแล้วครับเนาะ
บ่เป็นหยังมีหมวกหมวกกันน็อกใส่
อืม
ค่อยติดตามเจ้าอยู่นะ
ไม่อยู่
จ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะ
เออค่อยเบิ่งอยู่
อย่าโลกเบิ่งอยู่
เอาค่อยรู้จักได้มาดามเมืองโพได้
เอาปลาเอาอาหารน้องมานี่
เดี๋ยวค่อยเอาถ้วยมาอีกก่อนแล้วมันแย่งกันมาดามเฮ้ย
อาจ้าจ้า แบ่งกันเนาะค่ะ
มากินข้าว
หนูก็มีบ่หลายเดี๋ยวแบ่งกันค่ะ
มาดาม
ค่ะแซ่บๆนะคะ
กินมะม่วงก็มีเรามี
นี่เอาไหมมึง
ได้เนาะ
ป้าครับ
อัน
นะ
นั่งกินมีบ่
มะม่วงป้าเนาะ
เดี๋ยวเอาน้องก็กินก่อน เบิ่งอันนี้เลยแมวกินเลย
น้ำเย็นกินนะ
น้องมากำลังไปตะแพง
โอ
น้ำหมดแล้ววะหัน้เห็ดครัวกันเลยโอ้ย
ยแล้วแล้วเพื่อนฟังกันไปเขาบ่เข้ามาเสืออันนี้
โอ้นั่นไงทางออกเป็นบ่คะ
ทางออกนั่นล่ะ
อ๋อทางออกตรงนั้นนะคะ ยายน้องหมา
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดอัน ม่วงนั่งกินนั่งเช้าเย็น้ๆน่ะดิโอ้ย
เอ ยน้องแมวเพิ่นกินแซ่บได้นี่เนาะ
แม่น
เฮ้ยอย่ามาเห่าหินา
แมวแมวโอ้ยยังแมว
ไปเลี้ยงแมวแมวไปตะแพงเอา
ขอซองถ้วยเลยเด้อมาดาม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยมาดามเดี๋ยวจะใจบุญเนาะมาหาแจกให้น้องหมาน้องแมวนำ
โอ้เราคนใจบุญได้
เออ แม่นความเล่าแหละเอื้อยค่อยกับแบบนี้แหละมาดามเราเออเราเฮ็ดบุญน้ำหมานะ
ค่ะ ค่ะ
เอื้อยค่อยเราบ่เฮ็ดน้ำคนเรามาคนให้มันติเรามาเข้มกะติเฮ็ดกะติเราบ่เฮ็ดเลยน้ำคนเราอะ
อ่าสองตัวเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่เดี๋ยวน้องแมวหมาเจ้าบ้านนี่ก็ได้
เอออันนี้หมายายตุ๊กอันนี้คือบ่เห็นเพิ่นเอานั่นมามามาลูกมา
อ๋อ
มาบ๊อบบี้บ๊อบบี้ใส่บ๊อบบี้เด้
อันนี้ เน่เน่ น่ะ
บ๊อบบี้เอ้ย
เขาอุ้มแน่ ป้าให้อุ้มพร้อมเลยนี่ฮะ
เออเพิ่นเพิ่นไปเลาะเพิ่นจะ
อืมมันโหมันคน
อันเน่เน่
กินหัวอาหารเนี่ย
เบ้อจะจะกัดข่อยเด้อข่อยยาน
เพิ่นไปเลาะจะกินหัวอาหารน้ำเนี่ย
เฮ้ ย อ้วนตึ๊บเลยเฮ้ยเย้ย
เอออ้วนขนาดเราบ่ค่อยเกลือสำแต่ยังอ้วน
เพิ่นอ้วนเนาะ
เอออ้วน
ค่ะเพิ่นก่อนเพิ่นไปเอากระเป๋าใส่บ่ฮะ
เออเพิ่นไปเอากระโปะให้อัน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 นั้นมา
กินเลยค่ะเพิ่นเคยกินอยู่หรอวะแม่
จ้า
อ๋อเพิ่นกินอยู่ เย้เย้ นะ อยู่แบบพอเพียง
เอาบ๊อบบี้เข้ามาไหม
เออให้กินหัวอาหารกระบอกมันบอกมาดามเพิ่นมาแจก อ้าวบักอันไข่ตุ้ยไข่ตุน
เพิ่นน่ะแซ่บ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 
ยายมาเอาถ้วยมาใส่หัวอาหารมา
ยื้อยื้อกินเลยกินเลยบ่กวนดอก
มาดามมันมาแจกนี่
เออเราเอาหัวอาหารมาให้มาเจ้าหัน
จ้าถ้าได้บ่เป็นหยัง
เจ็ดตัวตัว
น้องแมวในเพิ่นก็กินอยู่ละบ้าน
กินครับ
ตัว
กินหมด
กินเบิดแหละ
อาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เจาะกันยัง
จะมาแต่ใส่ลุงหนู
อาตมาแต่โลกเขาทำบุญเนาะ
มาตะวะมาตะวัด มาตะวัดกับเราเนี่ยนะ
อืม
เบิ่งน้องแมวกินอยู่ละ
บุญทานขึ้นอ้าว
แมวกับ
อายากินอยู่บ่ลูก
แมวกระเทให้ลูก นานนานบักไข่ตุนไปแม่ลูกไปแม่
แน่ น่น่ะ น่ะ
เออมันกินนะโอ้
กัดหมาเด้อ
กินเลยกินเลย
กินเก่งขนาดเลยบ้านนี้
เอาเอาลูกกินน้ำกันเอาเอาอย่ากัดกันเด้อเอาเอาเอามากินทางนี้ลูกอย่าไปกัดกันลูกเอา
กินน้ำกันแล้วค่ะ นี่เด้ อืมกินเลย
กินกิน เออกินได้อย่าไปกัดกันเด้อ
กินเก่งขนาดเลยแมวก็กิน
อืมกินรส
อืม
กินแล้วเนาะ ของแซ่บ
อืม
อืม
กินมากันส้มแล้วครับ
พอได้ ค่ะ
อ่ะเบิ่งอาหารก็ได้ปลาแห้งตั้งแต่ปีปางแปด
ส้มก่อน
<laughs> กินโลด
น้องหมาน้องแมวอันนี้ฮะนันแมวเขาเอาไปโพดแล้วเอามาเลี้ยงไว้
อ๋อเขาเอามาปล่อยวะ
เออเขาเอาไปปล่อยกินกินลูกกินกินมาแม่กิน
รู้รู้ รู้
มาลูกมา
รู้
มาเร็วเร็วเร็ว
นี่บ้า
ฮะ
ไปเอาก็แมวนี่เห็นไปเอาให้แมว
โอ้ยเอามาอย่างซ้ำนี้คอยกาเลี้ยงบกุ้มแหละ
ว่าจะให้คนไปเอาแมวอย่างนี้
เศร้าเถอะ ซ้ำนี้คอยกา
จะได้เนาะฝากคนใหม่ก็ได้ตัว
มือนึงก็ให้กินมือละเทื่ออะไรนี่ก็ได้
โอ้กินไปนะเพิ่นเพิ่นเบิ่งแมวนะจนเอียงกินไปแล้วนะ
อืม อืม
เนี่ยกินเลยลูกกินเลย
อากินลูกกินกินอ่ะบัดนี้หัดกินละอย่าแย่งของแมวเด้อลูกเด้อกินพอพูดละ
แซ่บ
แมวมันกินซ่าได้บ่ทันหมาหมาหัดกินหมดแมวมันสิกินเทื่อละเม็ด
แม่นค่ะ แน่นอนล่ะ
น้องจูเนียร์มาขออันนั้นนี้ให้หมาบ่ลูก เอออุ้มอันอุ้มไข่ตุนเมื่อนำเด้อลูกเด้อให้มันไปกินอยู่เพิ่นยันหมากัดมัน ยันมันกัดแมว
กัดแมวกัดหมาเนาะ
จ้า มาหาหัวอาหารให้แมวให้หมาที่ซื้อบ่เนี่ยเดี๋ยวเห็นหยังมาถ่ายเนี่ย
โอ้ หนูมาแต่วัดค่ะมาเฮ็ดน้ำ
มากับโอ้
ลุงเพิ่นล่ะละลุงเพิ่นก็เฮ็ด พอดีตามเพิ่นมาว่าเอ้อทางไปไปไสน้อก็เลย ขับรถตามมาค่ะ
อืม เด้
เพิ่นเอามา เพิ่นกำลังไปเอากระป๋องใส่อยู่
นี่เด้กระป๋องก็เด้นี่เด้ลานเพิ่นเอามาไปไปให้อัน
มามามา อันนี้บ่
ป้าเพิ่นใส่ให้ลูก
กระป๋องใหญ่ๆบ่ลูก
เออกันให้พูดละถ้วยให้ละใส่กระป๋องแล้วเราต้องไปยายให้
จ้า
เอาอุ้มเอาไข่ตุ๋นไว้นั่นเด้อลูกเด้อไปเดี๋ยวมันกัดแมวของปลาลูเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวมันละลายใส่
ไปไข่ตุ๋นไปเมื่อกับอันพี่จูเนียร์ไปลูกไปไปพอละเออไปไปลูกไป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  อุ้มเอาเอา
ได้บ่เขาปั้น
เออ
มันมัน
ได้บ่เขาปั้นฮะ
ไปไปลูกไป
มันมันมันยากนะมันมันเบื่อมัน
เออเดี๋ยวไปกินน้ำอันไปกินน้ำยายตุ๊กเด้อลูกเด้อ
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
เออไปบัดนี้ไป
อาหารน้องหมา
ไปดึงเพิ่นเฮาบ่อยากไปเพิ่นเอาขาจึกใส่อยู่ ไปบัดนี้เมื่อแบ่งกันกินลูก
จ้า อยู่ดีมีแฮง เพิ่นเพิ่น
เอามาเขาปั้นมากินน้ำเหรอ
หมาเพิ่นไหม
คุณเมื่อกินก็จะมันกัดกัน
ชีวิตธรรมชาตินะคะ บ้านบ้านเฮาค่ะทุกคน หนูไปกันเด้อบาทเนี่ยค่ะ
จ้าโชค
ครับขอบคุณ
อยู่ดี
ดี
ครับ
ไม่แห้งนะคะ
ครับครับครับ
อู้
เออโชคดี
ว่าแล้วขอโทษที่หนูลืม ก็ละลืมแล้วเนี่ย
เพื่อนเจ้าละอยู่หลังใด
อยู่พูดละอยู่แถวโพธิพูดละค่ะ
อยู่ในบ้านเลยบ่ครับ
โอ้มีนมมาแจกความแห่งกำลังมาแต่เมื่อยๆ
มาที่วัดบ่
<laughs> มาแต่เฮ็ดเวียกมาแต่ไปเอาเฟืองให้งัว
บ่ยายหนู มา ทำไม
แจกเบิร์ดมีหยังพอแบ่งปันเล็กๆน้อยๆหนูไม่ได้มีหยังหรอกค่ะ
มาดามเอ้ย
ครับครับครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างค่ะ
พูดละ
ครับ
พูดละ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณเด้อให้มีอันให้รวยๆเด้อ
โอ้ จะได้ตามจะได้ตามหาคือกันค่ะ
ดีแต่ใส่ ดีแต่ใส่หมวกกันน็อกเนาะ
จะได้ตามจะได้ตาม
เฮ็ดต่ำโพด
โอ้ย นี่แหละ
โชคดี
ให้กินหรือยังตัวนี้
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ กินหรือยังตัวนี้มาอันเดียวกันบ่
มาค่อยเนี่ยแหละค่อยแบ่งให้กินอยู่
เดียวกันกับกินเลย
อ๋อเพิ่นได้กินแล้ว
อิ่มเลย
เอออิ่มแล้วสงสัย
ค่ะเพิ่นอิ่มแล้วเนาะ
บ่ได้เขากินข้าวเจ้าของก็เฮ็ดแต่เวียกหรอกวะ
<laughs>
มาไปพิการนั่นเนี่ยอยู่น้ำรถผมฮะ
เออ ฮะ มาผู้ใด
จัก
อยู่ไสล่ะ
มาแดงกันอยู่ฮะ
คือว่าพิการ
จักมาสีแดงเนี่ย
เอ้ามาผู้ใดบัดนี้
รถตามตะบึง
อ๋อเบิ่งก่อน นะ
กัดลุ่มอย่างละ
โอ้บ่
ทางใดล่ะ
เสียดาย มีบ่ล่ะ
ไปแล้วบ่
เพิ่นถูกลุ่มกัดฮะ
แม่นอยู่กับมาสีแดง
โอ้มาเด้อค่ะ ไปเบิ่งหมาก่อน บ่แม่นเพิ่นไปแล้วบ่
ไปแล้วครับ
ฮะ ไปแล้วบ่ โอ้เพิ่นก็มีแห้งอยู่ล่ะ หมาน่าจะมีเจ้าของหั่นล่ะ
ไปแล้วบ่เห็นเลย
บ่ค่ะ
ผมมาเอาผ้าในนอนอยู่นี่
บ่ น่าจะมีเจ้าของหั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมา เอาแห้งเพิ่นก็ไปต่อเนาะ
น้อยมาอยู่ ตอนแรกมันมา
ฮะ
บ่ไปดอกนอนนอน
แต่บ่ฮู้ว่าหมาไผ
บ่ฮู้ครับ
อ๋อค่ะ
มานอนอยู่นี่นี่
อ๋อเพิ่นนอนอยู่รถไถนี่
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่บ่นี่
แรงแล้วมาใหม่
อืมค่ะ
ตอนเย็นครับ
แต่ว่าเพิ่นมานี่ตลอดบ่
กลับมานี่ตลอด
แสดงว่าเพิ่นมีเจ้าของถ้างั้นเพิ่นอยู่บ่ได้ดอก
อืม
มีเจ้าของอยู่นะ ไปแล้วมาเพิ่น
บ่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่
ตอนแรง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้คุ้นเคยกับเฮาหะเพิ่นคือมานอนอยู่นี่ซะเนาะ
บ่ มันมานั่นบ่ยัง มันลือผ้าตัวนั้นออกฮะผ้าปกเฟืองเมื่อกี้นี่ไปปกเฟืองเออ
ฮะ บ่ วันนี้พอเห็นเพิ่นอยู่นั่น
เห็นอยู่นี้
อ๋อบ่เห็นเพิ่นจ้อย
ขาพิการเพียงๆไปพุ่น
มันต้องมันต้องมีต้องมีเจ้าของหั่นล่ะ
ไปเลย
มันมีอยู่
มีอยู่แล้วบ้านเฮาส่วนมากบ่ค่อยมีดอกบ่มีเจ้าของนะ มีเบิด
มีอยู่แล้วมีแล้ว
เพิ่นอาจสิมาเล่นก็ได้
บ่มีก็บ่มีอีหลีข้อยก็เกลือคือกันได้ทำมาแบบว่าเพิ่นมาเล่นให้ข้อยก็เกลือคือกัน
เออให้เพิ่นนะ แม่น เพิ่นนะเพิ่นอิ่มแล้วตัวนั้น
เออ
นอนกินแล้วบาดนี้
เออ อิ่มแล้วข้อยก็เก็บเอาไว้แพ้มันกินค่ำอีก
แซ่บแซ่บพุ่นน่ะ ฮัลโหล
เออ กินลูกกิน
กินฮอดมื้ออื่นพุ่นละ
อวย อวยพรให้มาดามเพิ่นรวยๆเด้อลูกเด้อเพิ่นจะซื้อมาให้กินอีกเด้อ
สาธุค่ะเว้ย <laughs> นะ
ได้กินน้ำเพิ่นแล้วหั่น
นะคะ พุ่นน่ะ
นี่แหละส้มแห้ง
<laughs> ไปก็ได้ค่ะบัดนี้
จ้า
อยู่ดีไม่แห้งค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายยังบ่ได้นมเลยเดี๋ยวเอานมให้เพิ่นก่อน อืมงัวควายเพิ่นไหม ฟาดเนาะ มีอ้ามี มีทางออกนะคะ เอานมให้เพิ่นก่อน งัวควายอยู่ตาราง ไปสองกล่อง สองกล่อง ค่ะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
จ้า
ค่ะ เมื่อก่อนค่ะมานี่
จ้าขอบคุณค่ะ
มาแต่เช้าๆพุ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เจอทางแล้วนะคะ ทางน้อยๆนี่ ตามช่างมานะคะ จนได้เจอหมู่บ้านนะคะ พาดเนาะ